พูดเรียงคำสั่พยาง EPC ไปเออเออชื่ออาหารภาคอีสานแกงไ<ต>ปย<ะ>ไอ้เน,นี่ยเออน,นี่ยไอ้เหี้ยให้ตายแกแล้ววะแกแล้ววะแกงหน่อไม้แกงอ่อมเนื้อต้องกระจายกันไปเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่โคเว็บว้าว้าไอ้ใจคิดว่ามันจะลงโฟน <c oughs> ชื่อภูเขาหนึ่งสอบเขาฟูจิเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ถูกเข้ามดิเชื่อมั้ใจพี่รู้อะไรไหมฟูจิตบจบแล้วฟูจิท่าชื่อในทะเลหนึ่งตอบปลาบูหัวยังอยู่เลยหัวยังอยู่ใช้ในครัว ท่อะไรวะกอะ่จับพี่ไอ้เหี้ยไม่ผ่านคตอคนในงานี้ใครอะุนพผู้เอ่อหคำแรกพี่ยีเป็นซุนไอ้นี่ตอบหนอตอบคงซุนหนอคง